ในรอบสัปดาห์ก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเหตุบ้านการเมืองเรื่องของสังคมเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชน เกิดขึ้นมากมายหลายเรื่องด้วยกันนะครับทั้งที่เป็นเรื่องที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันผ่านสื่อโลกออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะมาไล่เลียงให้คุณผู้ชมว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับกระทบต่อ ความเป็นอยู่และสังคมไทยอย่างไรนะครับ มีเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ มีการแชร์ภาพกันมาช่วงประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากการโฆษณาของแพลตฟอร์ม การค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซนะครับสัญชาติไหนไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นที่รู้จักกันดี ลาซาด้า ครับคุณผู้ชมครับ ลาซาด้า นี่เป็นของ อาลีบาบา จดทะเบียนที่สิงคโปร์ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซที่เป็นที่นิยมของคนไทยเป็นอันดับ2นะ ถ้าผม พูดไม่ผิดนะครับจากที่มีข้อมูลบันทึกเอาไว้นะครับอันดับ1ใน Shopee แล้วก็มาเป็น ลาซาด้า นะครับปรากฏว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีการทำโฆษณา นะครับ เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไปกระทบกระเทือนต่อ เบื้องสูง นะครับเป็นการกระทำที่ไม่บังควรเป็นอย่างยิ่งใครเห็นก็เข้าใจได้ แบบไม่ต้องตีความ ถามว่าธุรกิจยักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ พอคนในโลกสังคมออนไลน์เขาเห็นเขารับไม่ได้ครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ จนกระทั่งนำไปสู่การแบน ลาซาด้า ครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวว่ามีการแบน อีคอมเมิร์ซ ลาซาด้า ล่าสุดนะครับทาง ลาซาด้า นะครับก็ได้ออกเอกสารชี้แจง กรณีที่อินฟลูเอนเซอร์ได้โพสต์คลิปไม่เหมาะสมก็คือว่าเอาคนดังมาโพสต์มานำเสนอนะครับ โพสต์ความไม่เหมาะสมขึ้นโดยบอกว่า ลาซาด้า ขอใช้โอกาสนี้ในการขออภัย ต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการผลิตและเผยแพร่เนื้อหา วิดีโอ โดยฟลูเอนเซอร์นาราเครปกะเทย นะครับ บนโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราเข้าใจดีว่าเนื้อหาดังกล่าวสร้างความกระทบกระเทือนจิตใจต่อสังคมและลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ทันทีที่เรารับทราบถึงคลิปดังกล่าว เราได้มีคำสั่งให้ถอดคลิปดังกล่าวออกทันทีเพราะเนื้อหาและข้อความเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการทำงาน และความเชื่อของ ลาซาด้า ในการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ให้ความเคารพต่อกันและกันและไม่แบ่งแยก แม้ว่าทางบริษัท Intersect Design Factory จำกัดซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนที่ดูแลการจัดการด้านอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงคุณนาราเองจะได้ออกแถลงการขอโทษต่อสาธารณชนเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ที่ผิดพลาดอย่างรุนแรงในครั้งนี้เป็นผลมาจากความไม่รอบคอบของทาง ลาซาด้า อย่างปฏิเสธไม่ได้ หากเนื้อหาในวิดีโอดังกล่าวได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน วิดีโอนี้จะไม่ได้รับการเผยแพร่อย่างแน่นอนเนื่องจากมีเนื้อหาที่ขัดต่อหลักการที่ ลาซาด้า ยึดถือ นะครับ ลาซาด้า ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อความผิดพลาดและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้เราไม่ได้ใช้เวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียด รวมถึงทบทวนและน้อมรับคำแนะนำและเสียงสะท้อนที่ได้รับจากทุกภาคส่วน ทีมงานของบริษัทขอใช้พื้นที่นี้ในการขอโทษและแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อสังคมรวมถึงลูกค้าผู้ขายและ partner ของเรา ท้ายที่สุดนี้เราจะปรับปรุงการทำงานและกระบวนการให้รัดกุมยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต นะครับ ผมอ่านมาจนจบเนี่ยก็ไม่มีข้อความที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเขาตระหนักถึงภาพที่ออกมานะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการกระทบกระเทือนความรู้สึก ของคนไทยโดยตรงนะครับที่เรามีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย แล้วมีคนคนหนึ่งโฆษณาสินค้าให้กับบริษัทหนึ่ง เท่ากับมาเหยียบย่ำเนี่ยอันนี้เขาแค่ขอโทษธรรมดาว่าที่กระทบต่อสังคมมันไม่ใช่กระทบแต่สังคมนะครับมันกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยเลยครับบริษัท ลาซาด้า ครับ มันกระทบต่อความรู้สึกนะครับ